สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาเรียนรู้คลาสของมอเตอร์ครับ ว่าแต่ละคลาสนั้นมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็มีคำถามนะครับที่ลูกค้าถามเข้ามามอเตอร์คลาส F กับคลาส B นะครับที่มีขายอยู่ในวงการสระว่ายน้ำตัวไหนดีกว่า ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อตัวไหนคลาส F ตัวไหนคลาส B นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคลาสไหนนะครับวันนี้มาคุยกันโดยละเอียด ตามผมมาดูครับ มอเตอร์นะครับคลาสของมอเตอร์หรือที่เราเรียกว่า insulation class ก็คือเป็นคลาสของฉนวนกันความร้อนของตัวมอเตอร์นะครับ ตัวคลาส F กับคลาส B นะครับมีความแตกต่างกันยังไงนะครับคลาส F นะครับ จะดีกว่าตัวคลาส B นะครับเดี๋ยวลองมาดูทีละพารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ที่หนึ่งนะครับการทนอุณหภูมิได้สูงสุดคลาส B นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบองศาเซลเซียสคลาส F อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศานะครับเซลเซียสเช่นเดียวกัน ความสามารถในการระบายความร้อนในตัวของมอเตอร์นะครับคลาส B ระบายความร้อนได้น้อยกว่าคลาส F ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ความทนทานของฉนวนแน่นอนคลาส B ทนทานน้อยกว่าคลาส F ทนทานกว่า นะครับข้อถัดมาครับ ความปลอดภัยต่อการ overload นะครับตัวคลาส B ปลอดภัยน้อยกว่าครับ มีโอกาสที่จะมอเตอร์ไหม้ได้ง่ายกว่านะครับส่วน คลาส F ปลอดภัยมากกว่า อายุการใช้งานนะครับในสภาพที่มีความร้อนสูงนะครับตัวคลาส B ทนได้สั้นกว่าคลาส F ได้ยาวนานกว่าครับ ในเรื่องของราคานะครับถ้าเอากันตามจริงนะครับ คลาส B นะครับวัสดุ material ต่างๆที่ใช้ทำ insulation ฉนวน จะราคาถูกกว่านะครับส่วนที่เป็นคลาส F ก็จะแพงกว่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ปกติแล้วเนี่ยนะครับมอเตอร์มี การระบุฉนวนกี่คลาสนะครับในปัจจุบัน นะครับคลาส A นะครับเป็นแบบที่ทน อุณหภูมิได้ความร้อนได้น้อยสุดนะครับเพียงหนึ่งร้อยห้าองศา C นะครับในวงการสระว่ายน้ำจะไม่พบเห็นนะครับ คลาส E นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับเป็นมอเตอร์รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆแล้วทุกวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วนะครับถ้าเป็นสระว่ายน้ำนะครับที่ยังมีอยู่ก็เป็นมอเตอร์ทั่วไปนะครับ มาเป็นตัวคลาส B ที่เราคุยกันถึงในวันนี้นะครับคลาส B ทนได้หนึ่งร้อยสามสิบองศาเซลเซียสนี่คือคลาสของมอเตอร์ที่ ใช้เยอะมากที่สุดในวงการสระว่ายน้ำเป็นมอเตอร์คลาส B ทำไมถึงเป็นคลาส B ครับเพราะว่า ก็สามารถทนอุณหภูมิได้สูงระดับหนึ่งนะครับงานของสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้ร้อนมาก นะครับ ก็ class B จึงเป็นที่นิยมราคาก็จะได้ไม่ไม่สูงเกินไป แน่นอนครับ class B มันสู้ class F ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเรามาดู class F นะครับ class F หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับก็จะเหมาะกับปั๊มสระว่ายน้ำนะครับงานอุตสาหกรรม ที่ทนความร้อนได้สูงขึ้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียสปั๊มรุ่นใหม่ๆนะครับหันมาใช้ class F กันเยอะมากนะครับที่สำคัญคือ ปั๊ม Laswim ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ใช้ class F ทั้งหมดนะครับ คลาสสุดท้าย class H ฮ่องกงนะครับตัวนี้ ทนได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ในวงการสระว่ายน้ำยังไม่มีการเอาคลาสนี้มาใช้นะครับเนื่องจากราคาของตัวฉนวนนั้นแพงเกินไปนะครับยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ แน่นอนครับคลาสที่ ดีที่สุดสำหรับวงการสระว่ายน้ำตัวนี้คือ class F นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับการเปรียบเทียบนะครับ ข้อถัดไปเลยนะครับ ว่าปั๊มตัวไหนนะครับ ยี่ห้ออะไรที่เป็น class F บ้างเรามาดูกันวันนี้เปรียบเทียบให้ดูสองยี่ห้อนะครับระหว่าง Emaux กับตัว Laswim นะครับ Laswim นะครับอย่างที่บอกนะครับทุกตัวเลยนะครับที่มีจำหน่ายอยู่จะเป็น class F ทั้งหมด นะครับ ไม่ไม่แปลกใจครับที่เป็น class F เพราะว่า นะปั๊มมอเตอร์ Laswim ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กสุดราคาย่อมเยาเลยนะครับที่เป็นตระกูล เค พี Series ตัวเล็กๆนะครับ เค พี Series ตัวนี้นะครับ จำหน่ายมาเจ็ดปีแปดปีนะครับไม่เคยมีปัญหางองแงเลยจนถึงทุกวันนี้ยังใช้งานได้อยู่แม้จะรับประกันในหน้าเว็บไซต์หนึ่งปีครับแต่ใช้มา เจ็ดแปด ปีไม่เคยงองแงเลยนี่คือความสามารถสุดยอดนะครับ ฉนวนคาร์ดของมอเตอร์จึงมีความสำคัญนะครับในการทนความร้อนเมื่อมันทนความร้อนได้สูงนะครับโอกาสที่มอเตอร์จะไหม้ก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับ เค พี Series ครับเป็น class F class ที่เป็น บี ดี พี Series บี ดี พี Series นะครับปั๊มตัวใหญ่ นะครับตัวนี้เป็นปั๊ม High Performance อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังเป็น class F เช่นเดียวกันนะครับถัดมานะครับตัวสีขาวครีมแบบอย่างนี้ครับ เอ ดับเบิลยู พี บี นะครับตัวนี้ performance ดีมากนะครับ flow ดีเสียงเงียบ นะครับและมอเตอร์ยังเป็นฉนวน class F ด้วยน่าสนใจเลยนะครับปั๊มตัวนี้และอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น variable speed ของ Laswim นะครับโมเดล เอช แอล วี เอส พี นะครับ variable speed ก็เป็นฉนวน class F เช่นเดียวกัน Laswim ทุกตัวจึงเป็นปั๊มที่น่าสนใจนะครับ อยากให้ลูกค้าทุกท่านลองดูข้อมูล performance นะครับก่อนตัดสินใจนะครับ แต่ประสบการณ์ที่เราใช้มาทั้งหมดใช้งานได้ดีทุกตัวนะครับ นอกจากที่เป็น Class F แล้วยังมีนะครับประเภทของมอเตอร์ที่เป็น ไอ อี สี่ หลายตัวเลยนะครับ ไอ อี สาม กับ ไอ อี สี่ หลายตัวเลย เรามาดูตัดมาที่ฝั่งของ Emaux นะครับ มอเตอร์ที่เป็น Class F มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ มอเตอร์ที่เป็น Class F นะครับที่สามารถหาข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่น้องใหม่ล่าสุดเป็นปั๊มที่ใช้งานดีนะครับ ผมปีชา test แล้วก็ชื่นชอบนะครับตัวนี้ e-turbo นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น variable speed รวมไปถึงตัว single speed ของ e-turbo นะครับ ตัวใหม่นี้ใช้งานได้ดี ผมพูดผมเชียร์ในหลายคลิปหลายตอนด้วยกัน e-turbo ใช้งานดีนะครับ ของ Emaux ตัวนี้นะเป็น Class F ตัวที่สองนะครับเป็น เอส พี เอช Performance อาจจะสู้ตัว e-turbo ไม่ได้ แต่ยังเป็น Class F เช่นเดียวกัน ส่วนมอเตอร์ตัวอื่นๆนะครับ เป็น Class B ทั้งหมดเลยของ Emaux นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส บี เอส ซี เอส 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 อาร์ เอส ที และหลายๆตัวครับ เป็นมอเตอร์ Class B ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวที่สามารถที่จะเทียบเคียงคลาสได้กับ Laswim ก็จะเป็น e-turbo แล้วก็ เอส พี เอช นะครับ วันนี้เรากำลังคุยกันถึงเรื่อง Insulation Class หรือฉนวนของมอเตอร์นะครับ Laswim เป็น Class F ทุกตัว ส่วน Emaux เป็น Class F มี สอง รุ่นด้วยกันคือ e-turbo แล้วก็ เอส พี เอช ครับ ส่วน เอส บี ตระกูล S ต่างๆ เป็น Class B ทั้งหมดครับ วันนี้คือเคล็ดลับที่นำมาฝากครับ Class F เป็นมอเตอร์ที่ทนความร้อนได้สูงมากกว่านะครับ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียส การระบายความร้อนภายในตัวของมอเตอร์นะครับ ระบายได้ดีกว่านะครับ อายุการใช้งานนะครับของมอเตอร์ย่อมใช้งานได้ยาวนานมากกว่าครับ วันนี้เคล็ดลับดีๆที่มีมาฝากครับ นอกจาก สอง ยี่ห้อนี้แล้วลองไปดูนะครับ มอเตอร์ยี่ห้ออื่นที่ท่านใช้อยู่ ลองเข้าไปดูสเปคนิดหนึ่งครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนปั๊มครั้งต่อไป ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดิมครับ เปลี่ยนเป็นยี่ห้อใหม่ได้นะครับ ลองสอบถามทีมงาน winwinpool เพิ่มเติมก็ได้นะครับ วันนี้จากลาไปก่อนกับการเปรียบเทียบนะครับ กับการแนะนำคลาสของมอเตอร์ให้รู้จักนะครับ ปั๊มมอเตอร์ปั๊มนะครับ สระว่ายน้ำเป็นตัวที่ทำงานหนักมากที่สุด การจะเลือกปั๊มครั้งต่อไปต้องเลือกให้ดีนะครับ วันนี้ผมวิชาจากลาไปก่อน สวัสดีครับ